เสืออีน้อยแม่
อืมบักทอง
โอ้เฮ็ด
มาเด้อพี่น้องตั้งหนาปักไงได้บ่นะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุ
สบายดีในแม่ดิกหน่อย
ง สบายดีป่ะลุง
พูด สบายดีมายังทางนี้ทั้งโซนเลย สบายดีทั้งผู้
ผู้นี้เพิ่นนั่นพี่น้อง
ป่ะลุง
ผู้นี้เพิ่นขี้ดื้อแห้งมันบ่ไหวก็เลยให้เพิ่นกินกันเนาะ เพิ่นขวางไม่ได้นะจอมแสบไปหน่อยแสบมาลี
ปั่นโอ้โห
หอดไปเองกันนั่นเลย ไปกระติดมือ
โอ้ยห่อนดิ ข่าวไหนบ่
เจ้ายังเข้ามาอีกนี่ดาวเพื่อน
นี่นี่
โอ้ย
นี่พอยังมาคนนี้นี่
พ่องสิมันเบาเบาเขามันเบาแล้ว
โอ้ย
กินข้าวเยอะมึงอ่ะ
มันกินเลย
อ
พอื
ม
เออกินอะไรกันลุย
อืมกินเลย
เออเออเออ
ดูเฮา
เพิ่นกินลาบเป็ดบ่เฮ้ยแม่มเฮ็ด
สบาย
ไก่
หยังกิน
ดีพี่น้อง
กลับไก่
ลาบไก่
สับไก่เขาอ่ะ
ลาบไก่น้อง น้องครองกินลาบไก่
กินลาบไก่
งับมาเบียให้เขา
เออ
มันนี่
เออ
มันแหย่กันบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
จอมแสบพอง
เออป่าลุงแกงหน่อไม้
นั่นน้องบีน้องเนยนะเฮาไปลูกมากินดู
ความ
มากินเด้อป่ะลุง
อืม
กินยังวะเนี่ย
ไผ่แกงไผ่แกง
เอ
แม่ แม่แกงบ่
แม่ยังแบบ แม่ยังแบบ เนี่ย
อืม
กับพอพอ พอก็พออีก เฮ้ยก็พอ
อืม ให้ก็ว่าอยู่คือคนเฒ่าแถวคนนั้นนะ
เออเออเออ
ไป
มาคล้องให้ในหัวนะ
เรื่องเรื่องเรื่องมันมา กันหน่อย เออ
นี่เกินเบิ้ง
ติดติดติด ติด
ติดมือเพิ่น
ลูกหัว ลูกหัวลูกหัว
บ่เกินมาติดมือ
อืม มัน
อันนี้มือบ่อย เจ้าคือบ่ใส่บักพริก
หืม
เจ้าคือบ่ตำบักพริก
เอาอีกเลย เดี๋ยวคือว่าตำหมกพริกอีกเลย
เออเอาบักพริกร้อนเลยไปให้มันเถอะ
นี่อยู่อีกล้อบอก
เพิ่นเลยใส่
บ่ได้ใส่บักพริกเราเผ็ดเผ็ดเผ็ดอยู่เผ็ด เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่ห้องอืมอืมเผ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่เหรอ
อืม
เฮาก็ว่าพริก
ถ้าน้อยบ่ไหว้พี่น้องเลยถ้าน้อยไปเปิดแอร์ก่อน โอ้โหย
เพราะเพราะเออเผ็ดอยู่
แซ่บบ่เนย สมเฮาลุยไปหาเลยเนาะ ไปหาบัดไปเลยน้ำตุ้มๆอยู่
เอาเนี้ย
อืม
ตุ้มตุ้มตุ้ม เอ้ยบ่ออกมา เฮ้ยพ่อเอ้ยไปเด็ดนะกว่า อืม ก็เจอกะไปคนเดียว
กินยำได้ก็แซ่บเนาะ
อืม
ไปคนเดียวเลยใช่สองคน
แกงเห็ดปวกอีก
สองคนก็ยังไปบอกกะไปสองคนก็ได้
ไปลุงไปลงเนยคืองามใช่มั้ย อืม
อ้าวขาวว่ะ
อือหือ
อื
หนาวขาวบ่
ม ขาวอยู่
ไปเลยเด้
ผลิตข้าวกว่าน้อยนึง
เอาเด้เอาได้
อืม
ขาว
เอาอะไร เอาอะไรแต่ว่าเฮ้ย มันคนขาว
เอ้ย แค่มึงแหละจะขาว
อืม
ผู้บ่าวเพิ่นย่อง
ตรงนี้เนยเนยต้อง
โอ้โห
เนออยากมีเงินได้เนาะอะไรวะ แม่นบ่เลย
อืม
เงินให้ผู้บ่าวบ่
เนี่ยกูบอกเนาะแบบมาหายเข้า เนาะ
ไอ้แม่ดิ
มันบอกอ้าวมันมาปั่นให้ เลือกได้เลยนี่ก็ได้
ไม่เลือกว่าเนย แกงหน่อไม้เห็ดปวกเนาะ
มากินแขวนี่
อืม
โอ้โห
โอ้โห
มาจิ้มเขียวแล้วที่ข่าวขาด มาจิ้มเขียวเลยค่ะ เอาไม่เหือน
เอาได้เฮ็ด
อืม
อืม
ดวงดีใช่เหรอ
คนตาดีเอาตัวนี้เลย เอา เอา เอาเอาหมดแล้ว
มาเห็นมา มีข่าวมา
ไอ้ยังอันนี้นะ
ไม่เอามันค่ะ
เนี่ยก็
ไอ้ยังอันนี้
ใจกับใจละลายที่จะมันให้โชคให้มันเด้อร่ำให้รวยเด้อ
ไอ้เข้ม ยังนี่
อืมเฮ็ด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 
ให้ช่วยจักเถื่อเด้อ อะไรเงินหมื่นเงินแสนเด้อได้
จัดบู
แช่อยู่บ่
ยังบริยาป่ะฮะ เออ ว่าตัวเสียหมื่นเลย
อย่างท้องนะ
โอ้ย กูลืมกินผักเนาะ ความหอม
หืม
ท้องคือบอกเราไก่มาให้กินหน่อยค่ะ
อันนี้ก็
โอ้ย
โอ้บอกขึ้นมากันแล้ว ยังพูดไม่อยู่จ้ะถ้าร้องชวนว่า
จะบอกไปเอาน้ำเฮา
เอาจะกินบ่
ก็กินเบิดเลย
ไอ้ก็เอาเนาะ
มันก็เอา
เจ้ากินกับเพชรแล้วบ่
เขาบอกเขาบอกก็เอา เจ้า เจ้าไว้ให้กินกิน
กินหลับไก่ไปแล้ว แกงแมม
อืมเจ้าขาจะขึ้น
ไปอยู่นั่นเนี่ย
อืม
อืม
มันจะขึ้น
เป็นรถจอดเต็ม
เอาเลิก
โอ้ยเอารู้ลูกเอ้ย
มันสะดวกที่มีไฟผ่าเนาะ ได้
ขึ้นไปบ้านหน่อยนะมีแต่หมกบุก
อืม
มาปรุงนิดหน่อย ฮะฮะ อืมกับมาหนึ่ง
เออหลีมาบ่ทันพี่น้องไปงานน้ำมัน
อืมไปไปใช่ป่ะ
มาได้
ไปใช้สองชั่วโมงเลยว่ะ อืม
ไปไว้บ่ครับมาแต่เช้าๆ
บ่ถามเหรอ งั้นจะไปน้ำมันก็เลย
ไปอยู่ซะ
น้ำมันแล้วเขาจะมาปานนี้ว่ะ
เอาก็บอกไปไป
โอ้ย
เขาจะไปห้องหาเขาใส่หัวเขา
เราก็เห็นอะไรนี้แหละเราก็อยู่กับหวยเนาะ
ห้องกับเพิ่นไปถือจุดมันบ่เคยไปนั่นเห็น
มาเท่านั้นแล้ว สบายบ่ทันแล้วก็โง่มา
เจ้าประธาน
โง่มาโง่มาบอลเก็บดอกไม้ริมป่าเด่นนี่แค่นี้
มันก็ให้ดีนะ
อืม เงยเก็บดอกไม้ป่ามันเก็บหนึ่งเนาะ
มันไหวแล้วก็เป็นแบบ
อืม
ดอกไม้
อืม
อืม
ดอกไม้มีประโยชน์ด้วยเนาะ
เผ็ด กินน้ำก่อน
อย่าตวงเด้อตากินอยู่นอกเด้อกระติกพุ่นเด้อ
อิ่มขนมแล้ว นมกล่องหนึ่งขนม
ไปอิ่มได้คนน่ะ เนยอะ
กูอยากกินยังอยากกินน้ำปู
อิ่มแล้วบ่เนย
เคียงกันอ่ะ อยากกินอยากกินน้ำปูเหรอ
อ่าโอ้ยเร็วๆกันแหละ กินอีก เร็วๆอืม
อืมจัด
เอาเพียงกัน
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
จัดกันเร็วๆจอกชุกกันมีอยู่ช่องอันนี่นะจอกเอาไปได้ไหม นี่จอก
ทำไม
อ้าวนัวอิ่มละ
ยังมันกิน ยังมันทวน
ยังมันบอกเลย
แซ่บอยู่คุมื้อ
คือมากินก็มากินน้ำมันว่ะน้ำก้น
กินมื้อใดก็แซ่บ
โอ้ยตัวเดียวอีกแล้ว
มา มาแม่
ตัวตีนเลย
ไปอ่ะ
มันด่าตัวเองเดี๋ยว
ด่าตัวเองนี่แหละหมอ
อยากกิน
นี่ก็ ไม่
อืม
น้ำน้ำ
เนี่ย
ปวดเหนียว
คมกว่าดอกมัน
ของมันหวาน
คม
คนเบิดแล้ว มากันเยอะ
ผมใช่ปะ พอเราหวานๆนะ
บ้างเลย จะอิ่มแล้ว
อืมไปเลย
อยากกินข้าวปูด้า
อ๋อน้องไป
อืม
นาง อย่าลักกินเด้อ
น้องอยากกินของกูเด้อผมอยาก
อิ่มละ กินสิดอกก่อน
อืมกินชีดอกว่าวันนี้กิโลด กินชีดอกก็ได้
ก็เลยมันจะดีดอกซีดอก
ตอบตอบตอบ อืมอืมอืม
อืม น้องนอนเกี่ยวขาวช่วยแม่เด้อ
อืม
ทำมากินข้าวน้ำบ่ คนมาเขายังดีบ่
คนพ่อ
คนหน้ากับคน
อืม
ขึ้นดุด
อืม
เพื่อน
แล้วหูจัก
มีพอเป็นผู้คนบุครับ
ปีกายนี่เพิ่นค้นซอยบ่หรืออะไรยังมอมแมมอยู่เนาะยังน้อยอยู่
อืม ก็คนอยู่
รีบๆเดี๋ยวปลาเขาอะเห็นในคลิป
ไม่เคยคนอยู่
จังหวะ
ก็ว่าเคยอยู่เนาะเคยแหละ
เฮ้ย
มันก็ลากอยู่แถว ตรงหน้านะ
อืม
ขี่รถไถ
บ่ให้เห็นมาเห็น
คือปีกายยังน้อยเนาะ
อืม
อืม เว้ย
พ่องกูกินเบิร์ดได้ของมึงนะพ่อง
เบิดเลยเด้ เบิดเลยเด้
นั่ง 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 ชื่อจีดอก
ไป ไปเชียร์กับอันนั้นเนาะสู่ขนาดเนาะไป
อืม
มันคือแบง
รู้แล้ว
เอาใส่ก็เรืออ่านหนังรัสเซียบอก
อยากอะไร
เรามานอยู่นี่
อืม
เออ นอนนี่นาน
แต่บ่เคยเสียเด้อ ฟังฟัง
ก็จะดวงให้แหละ
อยู่ที่ซีมืออยู่เนี่ย
เชี่ยนเหรอ
ดวงกับหิมือ
รัสเซียนอะไรเขาถาม
คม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 
อืม
ไปแล้วบ่
กันเด้อ
อย่าโตงเด้อ
ไปละ
ตักและอัดไว้เด้อ อย่ากินเด้อ
อีนุ้ยคือกินหลายค่ะ
อืม
อีฮาว่าอีนุ้ยคือกินหลายแค่น้ำนะ เขากินเครื่องจอกข้างกับพอ
ยังเมื่อยไปแหละ
มือมันอิ่ม
กินแล้ว กินแล้วบ่เนย
เออ
คือบ่เช็ดผ้าอยู่พุ่นเกี่ยวขาดนอกพุ่น บ่ยอม เป็นเสือเอง
เอาเอาหมออีนี่เดี๋ยวบัดนี้ นี่สินั่นบ่เนี่ย
กินแบบใหม่ได้แบบ
อืม
กินแบบใหม่ได้แบบ
ว้า
บวงเหรอ
กันแนไหนละให้บอกกินนะนุ้ยอุ่นแล้ว
อืม
แนงไหนวะ ได้บ่
มีเด็กเคยแกงกินอยู่อยู่เฮือน
แกง ไข่ ว่าห้าเองไม่แกง
แม่ใหญ่
ไม่เคย
แก
ประจำเหรอ
หยิบได้ไปหาเนาะ ไปขึ้นน้ำราง
แต่ห้าแกงอะจางๆเคยแกงแหละจางจาง จางจาง
ยังไงบ้างนะ
ฮะ
ไม่ไงว่านะ
ว่าอะไร
ไม่ไงบอกแจงจางบ่
ทำไมกินเบิร์ดไปเออกูเต้
เดี๋ยวแกล้งเบิ่งกับเบิ่งเขาเจ้าแกล้งเขาเจ้าใส่ยังใส่ยัง
กินกูกินนั่งกินกูนั่ง
เบิ่งปริมาณมานำ ปริมาณที่เราจะใส่เป็นนัวเกลืออีสัง
มึงกินบ่เบิด มึงกิน
เบิ่งปริมาณที่เขาใส่ น้ำมัน น้ำที่เขาเจ้าแกง
ไปเลยแม่
อืม
แซ่บเลยแหละ
ยังทำเห็ดยังอ่ะ กินน้ำไปแล้ว มันอิ่มน้ำแล้ว
มือจะหาไปลึกน้ำ
แดดๆนี่นะโอ้
มุดอยู่พื้นน้ำไปแล้วเป็นโง่ขึ้นมา
ใคร
มา
เนี่ยเพาะมาไปเล่นบ้านหรือท่านดีกว่า
เบิ่งมึงสิไปกินอีกบ่น่ะ
เนี่ย หาอือเด้อ
บ่เล่นพระประธานแล้วก็ไปเล่น
เล่นใช่
เล่นเทิงพระประธานขึ้นมาบ่เฮาขวบนะบ่เฮาขวบมาเด้
อืม
หมอฮะ
พอแล้วอิ่มแล้ว
อืม
อืมไปฮะ
เอออีนุ่ยมันเล่นนะฮะสะ
บอยวันนั้นมันไปเล่นบ่เฮาขวบนะไปนอนลายน้ำลายนะ
อืม
อีนุ่ยเลยสะมันเล่นนี่สะ เออพอเล่นแต่อันหน้านี่ยาดิสะ
บ่ลาวนะ
อันเป็นดาวเหล็กนี่ชนะเนี่ยบ่ฮะ
บ่บ่น้ำมันเบิดแล้ว
อืม
จะเลิกเลิก
ลงไปเนี่ยตรงเทียงอยู่ เนาะ
ต้องไปดินี่ เด็ดนี่นี่แล้ว
ลงไปตรงเทียงอยู่
เครื่องเทียงมึงหั่นเด้ช่วงช่วงเทียงเก่านะ
เล็ดนี่นี่แล้ว
อืม
จนคักนะ
บ่งขวมไปอั่น
เด็ดเท่านี้จังคัก
บอกอยากไปเล่นอยู่พาไปเล่นดีกว่า เอาไปไหนเด้อแม่เด้อพ่อ
กูก็เล่นน้ำแล้วทางพาไป
เด้อ
หากมันห่มแล้วบ่น่ะ
เอ๊ะเด้อ เด้อ
มันก็หาว
เด้อ เด้อพ่อ
กินยังอีกแล้ว
เด้อ
อันไปดากแบบนั้นสิเป็นใคร
เด้อ เด้อพ่อ เด้อ
นะ
ตอบพ่อหน่อยไหมเด้อ
กินก่อนอย่างกินตาย
อืม
เนยอย่าไปตากแดดพ่อก็อย่าไปตากแดด ทำก็สิเป็นน้ำ
น่ะ มีกระพังเลย
รักมัน
คือบอก คือว่าบ่ไปน้ำมีลีด
ฮะ
คือว่าบ่ไปน้ำมีลีดอีเนย
ฮะ
อีเนยว่าอี เลีดนี่นานี่ อืมของพ่อนะอันนี้หน่อย
อืม
กิน กินอะไรก็แซ่บ
พี่
ป้าไปเล่นนะกว่าจะกะ
แต่ปวดโพ กินแล้วจะเคลียร์กัน
โอ้ย เที่ยกันอีกสิ เที่ยกันป่ะนะ
แหงกระห้อนนะ
เห็นเท่าลิ้นนะเตียแหละ
เจ้าน่ะ
เวลีทนะ
อืม
อู้ยพอไปสิเล่นอีแม่ด้วยจ้ะแม่ อืม
เอาเลยเนาะ
ผมมีหลีดนะ
พอดีแล้วจะไปเอาเสือผาในเทียงฮะเลยเสือฮาชิหนูตรงนั้น
เนยมาเบ่งจิ้วเอาพี่ มึงอยากเบ่งอีหลีดนะ
แม่
ไม่พี่ก็ไม่เข็มก็ไม่หลีดก็แม่มึง
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
เงิน สบายดีพี่น้อง
น้องเนยมา มาพี่เนย
บายป่าลุง
บ๊ายบายสบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุงบ๊ายบาย
สบายดีปะลุงเด้อ
ไปเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้ง
ป่าลุ ง ไอ้บอกอีแม่ก็ นี่หลีเธอไปแหละ
แกงหน่อไม้เด้อ